ตัวแรกครับท้องยักเดือนเข้าไปครับ
ท้องหาเดือนกว่าแล้วครับที่เขาหกเดือน
ห้าเดือนกว่าครับไอ้วุฒิประกันท้องเนาะ
ครับผม ประกันทองครับตรวจเรียบร้อย
ตัวเรียบร้อยไอ้วุฒิเปิดราคาอะไรครับไป
ครับผม สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามครับนะราคาห้อง
ครับผม ครับผม
ต่อรองได้หน่อย
ต่อรองได้
ชุดที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกได้จักมือครับไอ้
ครับผม ลูกได้สิบกว่ามือครับผม
สิบกว่ามือครับลูกตัวแม่ครับงัวลูกแรกครับไอ้วุฒิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันครับผม
สองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องต่อไปครับพี่น้องครับเป็นชุดที่สามครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องลูกก็งามคือเก่าครับลำโตยาวๆไว้ยี่สิบกว่ามือครับพี่น้องโคมนี่ครับไอ้วุฒิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันครับผม
สองหมื่นหนึ่งพันต่อไปครับเป็นชุดที่สี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับงัวลูกแรกนะครับไอ้วุฒิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพัน
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่นะครับวันสงกรานต์นะครับมื้อนี้วันที่วันที่สิบสี่นะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันสงกรานต์ครับพี่จ้าพาพี่น้องมาเบิ่งงัวราคาเบาๆนะครับมาอยู่กับอ้ายอุดครับสวัสดีครับอ้ายอุดครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ครับมาเปิดราคางัวให้อ้ายเพิ่นครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆครับแม่ลูกนะครับลูกตัวแม่ทั้งสามโคมราคา สองหมื่นหนึ่งพัน พี่น้องมันราคาห้องนะครับกับบ่ถึง สองหมื่นก็มี
ครับผม
งัวทองต่อหนาพี่น้องก็ราคาเบาๆนะครับราคาถือๆคือเก่าได้เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะไอ้วุฒิเพิ่นว่านะครับครับ ช่วงเมษาค่ะพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงครับกลับจากกรุงเทพกรุงไทยหางัวฝากพ่อแม่เพิ่นก็เลยว่ามาเปิดราคางัวให้อ้ายแน่เพิ่นว่า นะครับก็มาถ่ายทำอยู่บ้านชูศาสตร์นะครับตำบลลืออำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มื้อนี้ก็ สามโคมกับหนึ่งแม่ทองหน่อยเนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวถ่ายทำแล้วก็จะไปทำบุญอยู่วัดครับพี่น้องนะครับเล่นสงกรานต์นะครับหลายๆท่านก็กำลังพักผ่อนกับครอบครัว เดี๋ยวห้องก็จะเบิ่งงัว งามๆราคาเบาๆกับอุดนะครับเริ่มจากแม่ทองก็ได้เนาะ
ครับผม
นี่ครับตัวแรกครับท้องยักเดือนเข้าไปครับ
ท้องหาเดือนกว่าแล้วครับที่เขาหกเดือนครับผม
ห้าเดือนกว่าครับไอ้วุฒิประกันท้องเนาะ
ประกันทองครับตรวจเรียบร้อย
ตัวเรียบร้อยไอ้วุฒิเปิดราคาอะไรครับไป
ครับผม สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามครับนะราคาห้อง
ครับผม ครับผม
ต่อรองได้หน่อย
ต่อรองได้คือเก่าครับ
ลำ ลำโตยาวอัดหลาดเลยเด้อ <laughs> พี่น้องสูงได้ไป
สูงร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบบวกแล้วเนาะ
ครับผม
ร้อยสามสิบไปถึงร้อยสามสิบห้าอีดอกพี่น้องใหญ่อยู่เด้ครับลำโตยาวอัดหลาดทองห้าเดือนกว่าไปหาหกเดือน
ครับ
สามหมื่นสาม นั่นผมว่าแล้วราคาต้องเบานะครับต่อรองได้ได้เนาะ
ต่อรองได้คือเก่าครับ
นั่นละพี่น้องส่งฟรีจากกิโลไอ้
ร้อยโลคือเก่าครับ
ร้อยกิโลนะครับพี่น้อง
ครับผม
สามหมื่นสามพันครับลูกได้ในท้องกันไปครับ
ลูกสามครับ
ลูกที่สามในท้อง
ลูกสามค่าครับผม
ค่าท้อง
ครับผมค่าทองครับ
สมใจมากครับไป
สมบามันแดงครับ
บามันแดง
ครับผมสมพอใหญ่
นะครับสม สามหมื่นสามใบ ต่อรองในเบิดมือ
ครับ
นะครับดูด้านหลังพี่น้องลูกลูกนิดหน่อยก็มีนี่ครับจึงเบิ้งน้ำกันต้นแห้งไปได้เอานะครับ หยิบเล็บขอเท่าปกติประกันทองง่ายเนาะ
ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่าทุกกระท้อนประกันจังมือ
ประกันเดือนคือเก่าครับ
เป็นเดือน
เดือนคือเก่าครับผม
เออมักจังสีแล้วพี่น้องเลย
ครับ
<laughs> บางท่านบอกประกันสิบห้ามือบ่พ่อไอ้จัดให้เดือนหนึ่งโลด
เอาเดือนหนึ่งเลยครับ
เดือนหนึ่งเด้อพี่น้องกีบเล็บขอเท่านุ่มสีเต่ามีติงฟังขวาติงหนึ่งเนาะ
มั่นใจ แม่นครับผม
เอานะครับ
อีกนิดนึง ครับ
เป็นงัวไทยกลางไทยใหญ่เท่านี้ละนะครับจมูกสีดำครับเชือกฟังเข้าเขาน้อยนึงนะครับฟังขวาปกติใบหูบ่ฉีกบ่แวงนะครับปลายเขาแตงให้แล้ว นะครับลำโตยาวอีหลีเด้อพี่น้องงัวตัวนี้ นี่ครับ บนทายางเพิ่น อ่ามีติงหน่อยฟังขวาติงหนึ่งครับเพจแดงผ้าดำบ่เอก
แม่นครับผม
แดงผ้าดำ
ครับ
พ่วงหางดำหน่อยเนาะ
แม่นครับ
สามหมื่นสาม ทองห้าเดือนกว่าสมโตมา
ห้าเดือนกว่าครับผม
ความสูงอายุประร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกนะ
ครับ
ใหญ่เด้อพี่น้อง ลำโตยาวดีครับตัวแรกครับ สนใจโทรมา ส่งฟรีร้อยโล
ร้อยโลครับผม
ร้อยก็โลกับไปคือเก่า
ไปคือเก่าครับแถม
<laughs> เดี๋ยว โอ้พี่น้องว่าทองทองสีขาวหกเดือนครับ อ่ะนี่ครับพ่วงหางสีดำ ประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้องขาทุกขาทองประกันให้เป็นเดือน
ครับผม ครับ
ชุดแรก
ครับ
ราคาแบ่งปันที่เก่า
ครับ
นะครับต่อไปเบิงอ่างัว แม่ลูกได้เนาะบัดนี้
ครับผม
ชุดที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกได้จังมือครับไอ้
ครับผม ลูกได้สิบกว่ามือครับผม
สิบกว่ามือครับลูกตัวแม่ครับงัวลูกแรกครับไอ้วุฒิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันครับผม
สองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องโอ้ราคา
ครับผม
สองหมื่นหนึ่งพันนี่คืองัวสองตัว
ครับผม
<laughs> ลูกเพิ่นไว้เดี๋ยวสิบกว่ามือครับ
แมน
พี่น้องโคตรจึงยังอยู่ เป็นตาหักคือหยังนี่ เป็นงัวไทยครับสูงนะครับแม่เพิ่น
สูงร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบบวกลบลูกแรกเลยเนาะ
ครับผม แม่นครับลูกแรก
ลูกแรกพี่น้องอนาคตใหญ่ขึ้นอีกครับ ใหญ่ขึ้นอีกนี่คือลูกแรกเพิ่น
ต่อยอดได้หลาย
แมนราคาเพิ่นเบาแห้งสองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับงัวลูกแรกด้วยเนาะ
แม่นครับผม
ลูกโคตรจึงอย่างจุพี่น้อง ลูกเพิ่นเป็นบรามันลูกผสมแล้วครับแม่เพิ่นงัวไทยนะครับอนาคตความใหญ่แม่เพิ่นใหญ่ขึ้นอีกครับพี่น้องลูกสามลูกสี่ใหญ่ขึ้นอีกเนาะอายเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ไว้สองหนึ่งพัน
ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีร้อยโล
คือเก่า
ขาทุกขาถอนประกันให้เป็นเดือน
แม่นครับประกันคือเก่า
จัดไปพี่น้องเอ้ยนะครับ
ครับผม
แม่เพิ่นสีออกดำแดงครับพี่น้องสดนะครับขอบหูดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงนุ่มสีเต่าไรเนาะ
แม่นครับนมสีเต่า
กีบเล็บขอเท่าปกติโอ้ราคาครับพี่น้อง บ่ขี้ลายเลยแม่เพิ่นสีงามลูกกับบ่ขี้ลายเลยครับโคตรจึงหยังอยู่ ไว้สิบกว่ามือเองได้พี่น้อง นี่ครับ หูไปทางบรามันลูกผสมนะครับพี่น้อง <laughs> อ่ะกีบเล็บขอเท่าปกติสองหมื่นหนึ่งพันครับแปลงปันโคมนี่ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกไว้สิบกว่ามือกำลังเป็นตะหักครับ แม่เพิ่นสีออก สีดำแดงเพศดำพ่วงหางดำ เขาเจ้าคือขายให้เนาะ <laughs> เป็นตะหักก็ดอ เขาเจ้าคือขายให้เนาะเอา โทรมาต่อเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ผมว่าก็หายากอยู่ดอกมันสดดีอยู่หัวลูกแรก
ครับผม
นี่ครับ ส่งฟรีร้อยกิโลนะครับเป็นของขวัญปีไอปีใหม่วันสงกรานต์หน่อยเนาะ
ครับ ของขวัญปีใหม่
เพศดำพ่วงหางดำงัวสองตัวครับลูกตัวแม่พร้อมนมสีเต่าเบิ่งรายละเอียดได้หลายเด้อ ตั้งหน่อยสองสามเดือนกะไม่ตันจุลูห้อมหลังมาได้อเพิ่น
แม่น
<laughs> ว่าธรรมดา อ่ะโคมโคมที่สามก็คล้ายๆเคียงกันล่ะพี่น้องจังเบิ่งกันนะครับ อ่ะนี่ครับโคมที่สอง เป็นตะหักบอกินนมโชว์เลยล่ะ สองหมื่นหนึ่งพันครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับผู้ใด หางัวแม่ลูกลูกตัวแม่ราคาเบาๆนะครับ มีอยู่สามโคมมือนี่จังเบิ่งน้ำกันทายทำแล้วจังไปทำบุญนะครับ ค่าทุกค่าทอนประกันให้เป็นเดือน เบิ่งหลายๆนะครับ แม่เพิ่นสีงามลูกก็งามนะครับลูกตัวแม่ความราคาเบาๆห้องไว้สองหมื่นหนึ่งพัน สนใจโทรมาหาไอ้อุดได้นะครับ ต่อไปก็ไปเบิ่งโคมที่สามหน่อยเนาะบัดเนาะ
ครับผม
ต่อไปครับพี่น้องครับเป็นชุดที่สามครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องลูกก็งามเพื่อเก่าครับลำโตยาวๆไว้ยี่สิบกว่ามือครับพี่น้องโคมนี่ครับไปอุดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผม สองหมื่นหนึ่งพันครับผม
สองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องโอ้เป็นตะเลียงแห้งครับสองหมื่นหนึ่งพันต่อรองได้ครับลูกไว้ยี่สิบกว่ามือได้เนาะ
ครับผม ครับผม
ลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับ ลูกเพศเมียครับแม่มันสูงได้ไอ้
ร้อยยี่สิบสามบวกครับผม
ร้อยยี่สิบสามบวกนะครับงัวลูกได้ครับไอ้ครับ
ครับผม งัวลูกสองยืนครับ
ลูกที่สองยืนนะครับ
ครับผม
สองหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องโอ้ราคานะครับแม่สีงามครับลูกกะลำโตยาวจังสี่ครับ นี่ลูกสาวเพิ่นเบิ่งหน้าตาครับเพิ่งกินนมแล้วครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ งัวไทยครับพี่น้อง สองหมื่นหนึ่งพันราคาห้องงัวสองโตนะครับ
ครับ
ลูกตัวแม่ กินนมสู่ตายเลย
ครับผม
<laughs> กินเก่งแห้งนะครับแม่สูงแล้วไหมครับ
แม่น สูงร้อยยี่สิบสามบวกครับ
ร้อยยี่สิบสามบวก
ครับผม
งัวลูกใดครับไอ้
งัวลูกสองครับ
ลูกที่สองยืนเนาะ
แม่นครับผม
ลูกว่ายี่สิบกว่ามือครับพี่น้องลูกเพิ่นนี่ลูกสาว
ครับผม
กินนมนี่เก่งเก่งพูน สุดยอด นะครับ กีบเล็บข้อเท้าปกติหูว่าเป็นเต้าโคมนี่พี่น้องเลยสีดำแดงอีกแม่เพิ่นนะครับ อ่ะเบิ่งฟังนี่ นี่ครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงพี่น้อง หน้าผากเพิ่นติดขี่พร้อม <laughs> อ่ากีบเล็บข้อเท้าปกตินะครับ ลูกเพิ่นเพศแดงผ้าดำพ่วงหางดำ สองหมื่นหนึ่งพันส่งฟรีร้อยกิโลหน่อยเนาะ
ครับผม
ค่าทุกค่าถอนประกันให้เดือนหนึ่ง
ประกันให้เดือนหนึ่งครับ
นะครับสูงร้อยยี่สิบสามครับเป็นงวดไทยพี่น้อง อ่าเพศเพิ่นกับเพศอ่าดำอยู่นะครับอม อ่าเบิ่งกันหูมันเตาเด้อคม นี่ครับสีดำอยู่ดอก พ่วงหางดำนมสีเต่าหน่อยเนาะ
ครับผม
สองหมื่นหนึ่งพัน ลูกตัวแม่นะครับ หูว่าเป็นเตาพี่น้องคมนี่ มันคือกินเก่งเถอะล่ะ
เก่งกำลังกิน
โอ้ย
บ่าวจ่า
พี่น้อง สู้ตาย <laughs> ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับลูกที่สองเพิ่นโกงให้ลูกเพิ่นกินนะพี่น้อง นี่ครับเป็นชุดที่สามนะครับ
ครับผม
ราคานี่สูงร้อย
ยี่สิบสาม
มีอยู่ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบห้าอะไรเนาะ
อืม
แต่อุ้ยเพิ่นจะเพื่อไว้
เตี้ยครับ
<laughs> เพิ่นบ่อยากให้มันขาดมันว่าเกินเดียวขาดอะไรมันว่า
แม่นครับผม อืม
อ่ะเพศดำครับพี่น้องเบิ่งกัน ลูกเพิ่นหอมหลังกะมาแล้วล่ะพูน มาเบิ่งหน้าตาลูกมาโอ้ยสู้ตาย นี่ครับขีบเรียบกว่าเท่าปกติสองหมื่นอ่ะโซ่หนาได้ไหมเนี่ยโมเป็นอ่ะอีกเด้อพี่น้อง โมมีแต้มไม่ยั้งหน่อยเนาะปอดปอดๆอ่ะ
แม่นครับ
คือใจมักราคาเบาๆจังซี่ง้อโค้งกัน ห้องไว้สองหมื่นหนึ่งพันครับราคาห้องต่อรองกันได้
ครับผม
นะครับ ลูกตัวแม่ไปราคานี่ วันสงกรานต์ครับพาพี่น้องบ่อยากได้ง้อแพงๆเอาซ้ำนี่ไปเลี้ยง จังหน่อยลูกกระใหญ่แม่มันก็สมใหม่นะครับเป็นชุดที่สาม กินฟังนี่เอา อ่ะต่อไปครับเบิ้งชุดที่สี่ครับไอ้บัดนี้ครับ
ครับ
ต่อไปครับเป็นชุดที่สี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับงัวลูกแรกนะครับไอ้วุฒิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันครับ
อันหนึ่งหมื่นเก้าพันครับพี่น้องราคาเบาๆนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันถือตัวละบ่ถึงหมื่นแหละครับบาทนี้ แม่สูงเลยครับ
ร้อยห้าเซนครับ
ร้อยหาเส้นนะครับลูกไว้สองเดือนกว่าเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
ส่วนแม่เพิ่นผสมหรือยังกับบ่แน่ใจคือกัน
ครับ บ่แน่ใจครับตัวนี้
นะครับพี่น้องนะครับบ่แน่เพราะว่าหยังงัวไทยมันสมเร็ว
ครับผม แม่นครับผม
<laughs> บางเทื่อเดือนหนึงก็ขึ้นเด้อพี่น้อง นะครับ
ครับ
เอาลูกไว้สองเดือนกว่าครับพี่น้องเป็นงัวไทยแม่สูงร้อยหาเส้นครับงัวลูกแหลกเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหมื่นเก้าพันส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับไปเนาะ
ครับผม
ค่าทุกข์ค่าทอนประกันให้เป็นเดือนที่เก่า
ครับ
นะครับ อ่ะลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องนี่ กินยานี่อู้เก่งแห้ง
แม่นครับ
นี่ครับแม่เพิ่นเด้อพี่น้องกินยาอู้เก่งไร หนึ่งหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับแม่เพิ่นเพศแดงผ้าดำพ่วงหางดำครับพี่น้องเอางัวลูกแหลก ราคาเบาๆมือนี่ครับส่งฟรีร้อยกิโลร้อยกิโลอายคนกับไปเด้อพี่น้อง งัวสองตัวนะครับ นี่ลูกตัวแม่ไว้สองเดือนกว่าๆครับแม่มันกินหญ้าเก่งหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
หมูสันตันกินเก่งแห้งหญ้าขี้งัวกับบ่เว้น นะครับจมูกเพิ่นตรงกลางก็เป็นสีน้ำตาลน้อยนึงนะครับ มันกินหญ้า โอ้เครื่องตัดหญ้าสั่นดีเด้อตัว
แม่น
บ้านผู้ใดไม่หญ้าหลายๆผู้น้อง <laughs> อันนี้ขี้งัวเด้อนี่เพิ่นกินนี่เพิ่นบ่ย่านเลยเด้อนี่นมสีเต่านะครับเนาะ
นมสี่เต้าครับ
อ่ะนะครับหยิบเร็วกว่าเท่าปกติครับ โคมสุดท้ายครับเป็นชุดที่สี่ครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันครับ
ครับผม
ต่อรองกันได้เด้อพี่น้อง
ครับ
นะครับราคาเบาๆวันสงกรานต์นะครับลูกเพิ่นกระเพศแดงผ้าดำเพื่อกันพ่วงหางดำนะครับสนใจตัวใดโทรมาให้อุดครับอยู่บ้านสู้ชาตินะครับตำบลลือ
ครับผม
อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มีฝากมาต่อพี่น้องสามโคมกับหนึ่งแม่ทองครับ
ครับผม
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลทุกโตค่าทุกกระทอประกันให้หนึ่งเดือนทุกโตได้เนาะ
แม่นครับ ประกันทุกตัว
จะไปวัดใดละมือนี่
ฮะ
วัดบ้านนี่บ่ทำบุญ
ทำบุญสิเป็นวัดผู้ครับ
อ๋อวัดผู้
วัดผู้ครับ ขึ้นผู้
อ่ะโทรมาหาไอ้ตลอดได้เนาะ
แม่นครับผม
ส่งได้บ่สงกรานต์นี่
สงกรานต์ก็ จังคุยๆกันนะครับหลังสงกรานต์ก็ได้
อ๋อจะคุยกันเออว่างย่ามใดก็ยังรับง่วงกันยังไงหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่ะซ้ำโอ้ยตัวนั้นโคตรจริงอย่างนี้แถวสองหมื่นเอ็ดนะ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ อ่าเบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยเด้อพี่น้องเบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่จ่าปทุมราชครับไออุดครับขอจบคลิปเพียงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม